สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกวางจากช่อง DarkBloodz นะครับวันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม Snowy Return นี่นะครับกับ ตู้อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ครับตัวละครใหม่นะก็จะเป็นคาตาคุรินะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงคาตาคุริก่อนเลยคาตาคุริเนี่ยครับ ถ้าคน ที่ชอบเนี่ยสามารถเปิดเล่นได้นะครับหรือว่าคนที่อวยตัวละครหรือมีความชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถเปิดเพื่อที่จะสะสมตัวละครได้นะครับเออทีนี้ skill ของคาตาคุริเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแปะเลือดออกหมดเลยนะครับก็คือมีตีหมู่แล้วก็แปะเลือดออกให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ใครอยากทราบรายละเอียดเนี่ยเออลึกๆของตัวละครเนี่ยก็แวะไปดูคลิปที่ผมทำแยกไว้ต่างหากที่เป็นตัวเออคลิปรีวิว skill คาตาคุริกับเออลูฟี่สเน็กแมนได้นะครับในช่องนะก็อันนั้นจะค่อนข้างลึกนะครับอันนี้แค่มาแนะนำคร่าวๆเฉยๆ เออคาตาคุริอ่ะส่วนใหญ่แล้ว skill ทุก skill เลยนะครับจะมีโอกาสแปะเลือดออกให้ฝ่ายตรงข้ามนะ เป็นตัวแปะ debuff เลือดออกที่ค่อนข้าง เรียกว่าดีเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำถึงสิบดาวได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะตี แปะเลือดออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วมันตีหมู่นะครับแล้วมันตีหมู่นะมันตีหมู่ ก็เหมาะสำหรับไปเล่นกับทีมพวกทหารเรือได้นะครับเพราะพวกทหารเรือ เออพวก skill debuff มันจะเยอะนะครับพวก skill DoT ทั้งหลายอ่ะคาตาคุริก็เลยเหมาะกับเล่นทีมนั้นด้วยนะครับถ้าเอามาเล่นตัวเดียวโดดๆผมมองว่า ยังไม่ค่อย เออเข้าท่าเท่าไหร่หรือว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอามาเล่นกับทีม เอ่อทหารไอ้ ตัวสลับด้วยกันน่ะหรือว่าทีมทีมแสงเนี่ยยังไม่ค่อย มีตัวที่จะ combo ด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นจริงๆก็อาจจะ ไปเล่นกับทีมมืดได้นะครับหรืออยากสะสมสักตัวหนึ่งตัวละครมันหล่อเท่หรือว่าเราชอบเงี้ยก็ สะสมไว้ตัวหนึ่งได้นะครับประมาณนี้สำหรับคาตาคุรินะครับสายฟรีจะมองข้ามไปเลยก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสกับคาตาคุรินะครับเพราะว่าอย่างผมใช่ไหมผมไม่มีตัวละครในทีมที่จะเล่นกับคาตาคุริเลยเพราะว่าของผมมันไม่ใช่ทีมมืดนะครับตัวละครมีอยู่ประมาณนี้ก็เลยมองข้ามไปเลยครับเดี๋ยวรอ ตู้หน้าไม่รู้ว่าจะเป็นลูฟี่สเน็กแมนหรือเปล่าถ้าเป็นลูฟี่สเน็กแมนผมจะสุ่มนะครับเอามาเล่นนะแต่เกิด เออใครที่เล่นทีมมืดอ่ะ ก็สุ่มคาตาคุริไปเล่นได้นะครับนะประมาณนี้นะคร่าวๆสำหรับคาตาคุรินะครับแล้วก็อีเวนท์ที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับหนึ่งตู้คาตาคุริแล้วก็มีของมาเหมือนเดิมก็มีโมจิกิฟต์วันที่เจ็ดก็เหมือนเดิมครับมีกล่องที่สามารถ มีโอกาสลุ้นได้เศษคาตาคุริเหมือนกันส่วนที่เหลือก็เป็นของสุ่มตู้มันแล้วก็เป็นตู้ตั๋วแดงตั๋วม่วงทั่วไปครับวันที่เจ็ดนะย้ำนะครับว่ามันสุ่มนะมันสุ่มใครดวงดีก็ได้อยู่ครับ เออถัดมาก็จะเป็นตู้ผู้ช่วยแดงที่วนมานะครับแต่ตู้ผู้ช่วยแดงเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับรอบที่แล้วใครที่ได้แค่ น้องมันเชอรี่นะครับ รอบนี้ให้เอาน้องเลจูนะครับ ถ้าแบบดวงไม่ดีเลยแบบผมเนี่ยเอาแค่ตัวเดียวพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตู้มันก็จะวนมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ตู้เนี้ยครับมีเทคนิคในการสุ่มนะ ก็คือ คุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะแจกเหรียญเยอะนะครับ มันจะแจกเหรียญเยอะ เนี่ยรวมๆแล้วห้าเอ่อเจ็ดวันเนี่ยครับ บวกกับไอ้ตรงนี้ด้วยอีกเนี่ย เราจะได้ประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญครับ ห้าสิบห้า เหรียญ เท่ากับว่าเราจะบดเพชรในการสุ่มตัวเนี้ยแค่ประมาณ เอ่อ ครึ่งหนึ่งนิดๆเท่านั้นนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เหรียญสุ่มฟรีสุ่มรายวันไปก่อนนะครับ เพราะว่าโลการสุ่มตรงนี้ครับ มันเก็บสะสมไปวันถัดไปได้ อ่า เรารอดูวันสุดท้ายเราสุ่มเหรียญฟรีไปหมดแล้ว ถ้ามันยังไม่ออก เราค่อยเอาเพชรกดเข้าไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเก็บข้ามข้ามวันสะสมไปได้ วันสุดท้ายเราสามารถกดได้เต็มแม็กเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง แต่ความจริงแล้วเราจะใช้เพชรไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งหรอก ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งครับ ถ้าใครดวงดีมันจะออกก่อนนะครับ ถ้าใครดวงดีไอ้พวกเหรียญเหรียญฟรีทั้งหลายที่แจกครับ เราแจกไปสุเราก็เขาแจกมาเราสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีโอกาสออกก่อนนะครับ ใครออกก่อนคือดีไป ทีนี้คราวที่แล้วใครเลือกน้องเลจูให้เอามันเชอรี่นะครับ รอบนี้ใครเลือกน้องมันเชอรี่รอบที่แล้ว รอบนี้เอาเลจูนะครับ เพราะว่ามันมีวาสนาคู่กันนะครับสองคนนี้มันไปปลดได้ stat นะอ่ะถ้าใครอยากทำดาวก็สุ่มได้นะครับ ไม่ผิดนะ แต่สำหรับสายฟรีส่วนมากจะได้ตู้ละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันปลด stat ยังไงครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เออมันจะมีเอ่อเบ้าวาสนามันอยู่นะครับ ก็คืออันนี้นะ เนี่ยจะคู่กันครับ อย่างเช่นของผมรอบที่แล้วได้มันเชอรี่ตัวเดียว รอบนี้ผมก็เลยเอาเอเลจูนะครับ ก็คือเอาแค่ตัวเดียวเหมือนกันไม่โลภนะครับ เพราะผมก็เล่นเรื่อยๆนะเกมนี้ มันจะปลดล็อกสถานะตรงนี้ครับ จะได้ค่า stat มาเพิ่มนะ เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ทีมเราก็ได้ stat เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ ถัดมาก็จะเป็น เอ่อ อีเวนท์ที่ขายของเป็นเพชรเป็นอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวมันน่าจะเข้ามาช่องนี้ครับ ที่ขายของเป็นเพชร อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เรื่อยเปื่อยนะ ไม่ค่อยมีอะไร เอ่อมันให้เรารับของฟรี ประมาณนี้นะครับ มันจะมีอยู่สอง สองตู้นะที่เข้ามารอบนี้ก็คือตู้คาตาคุริ แล้วก็ตู้ผู้ช่วยแดงนะครับ อ่ะ ต่อไปไปดูกิจกรรมนี้นะครับ Snowy Return นะ มันจะเป็นธีมกิจกรรมคล้ายๆตรุษจีนเลยนะครับ มันเข้ามาช่วงตรุษจีนพอดีนะ อ่ะ ไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีของแจกรายวันนะครับ Daily Surprise นะ เออมีของแจกทุกวันนะครับ สิบสี่ วันนะ ใครที่อยู่เซิร์ฟหลังๆ อาจจะเข้ามาแล้วได้เล่นไม่เต็ม ไม่เต็มจำนวนวันของมันนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนทางทีมงานเขายัง เรียกว่าอะไรอะ แก้หาวิธีที่จะทำให้มันเข้าเซิร์ฟอื่นๆเนี่ย แล้วก็อยู่ สิบสี่ วันเต็มๆเนี่ยยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเซิร์ฟหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่น สิบสี่ วันเต็มๆนะครับ โอเค ของแจกก็มีประมาณนี้นะครับ รายวัน สิบสี่ วันเต็มๆนะของผม รอบนี้ดีอยู่ แล้วก็กิจกรรมที่มีมาให้แลกก็จะเป็น เอ้ย ที่มีมาให้เล่นนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะ กิจกรรมน้องปลาทองนะครับ เล่นง่ายนะ ก็วันหนึ่งเล่น สาม ครั้งนะครับ มันจะมี quest ตรงนี้นะ มันจะมี quest ตรงนี้ วันหนึ่งคุณต้องเล่น สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องเล่นให้ได้ ห้าร้อย แต้มนะครับ ต่อวัน คุณจะได้กล่องตรงนี้ด้วยนะ วิธีเล่นก็ไม่ยากครับ เหมือนรอบที่แล้วกิจกรรมปลาฉลามครับ ก็คือโยนห่วงใส่น้องปลาทองนะครับ เออ น้องเป็นปลาทองนะ น้องเป็นปลาทองไม่ใช่ปลาหมึกนะครับ หลายๆคนมองแล้วเหมือนเป็นปลาหมึกนะ แต่จริงๆแล้วน้องเป็นปลาทองนะครับ เออ รอบนี้เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเอาน้ำวนตรงกลางออกไปครับ มันทำให้เราไม่ค่อยตาลายเท่าไหร่นะ ก็ไอ้พื้นหลังอ่ะมันเป็นสีเข้มนะครับ มันก็เลยทำให้มองง่ายระดับหนึ่ง แต่จะไปยากตอนที่ห่วงเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นสักพักหนึ่งนะ คร่าวๆประมาณนี้กัน เดี๋ยวผมปล่อยเลยไปเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเล่นใน stream อีกทีได้ พยายามวันๆหนึ่งเล่นครบสามครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเล่นเพิ่มคุณจะต้องจ่ายเพชรยี่สิบนะครับ แล้วก็มันมีแข่งตำแหน่งนะครับ อ่า มันมีแข่ง ranking การทำแต้มนะ ก็ดูได้ว่าของรางวัลมันมีอะไรบ้างครับ ของรางวัลมันก็มีประมาณนี้นะ เออ มันก็ไม่ได้หรูหราเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบความท้าทาย อยากได้ความสนุกตอนเล่นอยู่ในเกมก็แวะมาเล่นได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นทอยลูกเต๋านะครับ ทอยลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราทอยไปเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ แต้มมันจะมีประมาณนี้นะ ได้ของรางวัลวันในกล่องพวกนี้ดีนะครับ ในกล่องพวกนี้ดีนะ ของรางวัลในกล่อง อย่างเช่นกล่องนี้ คุณจะเห็นว่ามันมีตั๋วอะไหล่นะครับ แล้วก็มีพวกแต้ม เออเลขรหัสนะครับ เอาไปแลกของได้ กล่องนี้มีเพชรพันหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมเปิดใน stream มาสามกล่องอ่ะ ผมได้เพชรมาสองกล่องเลยนะ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ไอหินนี้ก็ดีนะครับ หินเอาไว้ reroll ตัวละครตอนสามสิบดาวหรือสิบสองดาวแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ เอ่อ ถามว่าไอตัวอักษรที่ได้มาจากเปิดกล่องเอาไปทำอะไรได้ ไปแลกตรงนี้นะครับ เอ่อ collectible เอ่อ เดี๋ยวผมแนะนำอันนี้นะครับ ว่าเราควรแลกอะไรก่อนครับ อย่างแรกเลยกิจกรรมมาทั้งหมด เอ่อ สิบ สิบสี่วันใช่ไหม แค่วันแรกเนี่ยผมแลก เออ ผมเปิดกล่องได้มาหมดแล้วนะครับ อย่างละชิ้น อย่างละชิ้น ละชิ้น แล้วกล่องนี้ครับ มันใช้แค่ห้าชิ้นเอง แนะนำให้แลกอันนี้ก่อนครับ มันเป็นกล่องแสงมืดนะครับ มันเป็นกล่องแสงมืดที่เราเลือกตัวละครได้นะครับ มันเขียนย้ำไว้เลยนะว่า select and get following one item นะครับ ก็คือคุณเลือกตัวละครอันนี้ได้เลย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกมันโก้หรือไม่ก็โจ๊ดกันนะครับ หรือว่าใครอยากชอบทำตัวอื่นก็เลือกตัวอื่นได้นะครับ ไม่แปลกนะ ไม่ผิดอะไร เราลงมาก็จะเป็นผู้ช่วยกับผลไม้นะครับ เลือกเอา ถัดมาเป็นศิลาลอสเพจศิลาลอสเพจเนี่ยครับผมไม่ค่อยอยากให้แลกนะ เพราะมันใช้เวลาทำนานมาก กว่าคุณจะเปิดโพเนกีฟได้ครับ ใช้เวลาเป็นเป็นปีอยู่ ต่อมาก็จะเป็นกล่องเอ่อตัวละคร เอส อาร์ นะครับ มีให้แลกได้หนึ่งกล่องนะ แล้วก็จะเป็นกล่อง rune นะครับ เอ่อไอ rune เนี่ย rune สามอันนี้มันเป็น rune ที่หายากนะครับ ก็คือ rune P combo rune M combo นะครับ แล้วก็ rune Assault หรือว่า rune stun นั่นเองนะครับ มันค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าแลกได้แนะนำว่าถ้ามีแต้มเหลือให้มันแลกนะครับ อันนี้จะเป็นเศษของทองนะครับ ก็คือสะสมครบร้อยชิ้น เราสามารถ craft มาเป็นของชิ้นนั้นๆได้หนึ่งอันนะครับแต่อันเนี้ยมันให้แลกได้แค่ ยี่สิบ แต่แลกได้ห้าครั้ง เท่ากับว่าคุณจะแลกได้ของทองหนึ่งชิ้นแน่นอนครับ อ่า ใช้ตัวอักษรไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ตัว C นะ เอ่อ บางชิ้นใช้ตัว D นะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ที่เหลืออันนี้ครับ ผมแนะนำนะ อะไหล่แสงมืด อย่าลืมแลกครับ แลกได้สองชิ้นเลยด้วยนะ อย่าลืมแลกนะครับ เอาไว้ทำตัวละครแสงมืดได้ ที่เหลือก็เป็นตั๋วแดง เออ ใบสุ่ม เอส เอส อาร์ ทั่วไปนะครับ ที่อยากให้แลกเลยจริงๆนะครับ ก็คืออันนี้ก่อนเลย กล่องเลือกตัวละครแสงมืดนะครับ รองลงมา อ่า คุณอาจจะแลกอันนี้ก็ได้นะครับ เอาไปแลกผลไม้ปีศาจได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เศษนะครับ ส่วนรูนอันนี้ยังผมยังเฉยๆอยู่ กล่อง เอส อาร์ นี้จะแลกก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไร ถ้าเกิดเราตัวละครอยากทำดาวหรือว่าทำฮาคิ เราแลกไปทำฮาคิได้นะครับ ก็ถัดมาจะเป็นของทองนะครับ เหลือๆแล้วค่อยมาแลกได้นะอันเนี้ย เออ เพราะว่ามันคราฟมา เราแลกหมด ห้า อันใช่ไหมครับ มันจะได้ร้อยเศษพอดี ก็จะได้หนึ่งชิ้นพอดีนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอะไหล่แสงมืดครับ ที่เหลือก็แล้วแต่แหละทีนี้ใครอยากแลกอะไรก็แลก อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ครับผม แล้วแต่เราเลยนะ อ่ะโอเค สำหรับกิจกรรมทอยลูกเต๋าครับ แล้วก็มันจะมีลูกเต๋าสีทองนะ เอ่อ Golden Dice เนี่ยครับผม เอ่อ ไอ้สุ่มอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันได้แต้มเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันว่า มันได้แต้มเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็กิจกรรมทอยลูกเต๋ารอบนี้นะครับ ถ้าใครจำกันได้รอบก่อนเนี่ย กิจกรรมก่อนมันจะเป็นทอยลูกเต๋าน่องไก่ใช่ไหมครับ ทีนี้ ไอ้รอบนี้ครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ แต้มกิจกรรมการทอยครับ ถ้าเป็นน่องไก่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ พันหกร้อย ใช่ไหม แต่พอเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าของ Snowy Return รอบเนี้ย มันเป็นแต้ม ทอยลูกเต๋าที่เอาแค่ แปดร้อยห้าสิบ แต้ม ไอ้ตรง แปดร้อยห้าสิบ แต้มเนี่ยครับ เล่นถึงวันสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมนะครับ อันนี้ยังไม่การันตีนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะถึงนะครับ ถ้ามันไม่ถึง แปดร้อยห้าสิบ แต้มก็จะถึงประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะ เออ สำหรับสายฟรี ถ้าไปถึง แปดร้อยห้าสิบ แต้มจะมีกล่องนี้ครับ กล่องแสงมืด ที่ สุ่มนะครับ สุ่มนะ ย้ำนะว่าสุ่มนะครับ เออ Open Random Get Follow วิ่งหนึ่ง ไอเทมนะครับ ก็คือสุ่มนะ สุ่มตัวละครที่ได้ในนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะครับ มันจะทอยลูกเต๋าได้ อะไรสักอย่างแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนได้แต้ม ได้เลขหกเหมือนกันทุกอันมั้งครับ แล้วมันจะได้ ตรงนี้นะ ก็คือฉายาพิเศษนะครับ เอาไปใช้สวยๆได้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่า เราจะสามารถ เล่นไปจนถึง แปดร้อยห้าสิบ แต้มได้หรือเปล่า ของผมเนี่ยไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ กล่องนี้มันเป็นกล่องสุ่มนะ ถึงก็ดี ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูกันว่าผมจะเล่นไปถึงหรือเปล่านะครับ อีกอันนึงถัดมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ Monster Attack Monster Attack ก็คล้ายๆรอบก่อนนะครับ รอบก่อนจะเป็นจินเบย์ในกิจกรรม New World Begin ใช่ไหม รอบนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ มีด่านมาให้เล่น เออ เก้าด่าน ด่านสุดท้ายก็จะเป็นไคโดให้ตีนะครับ แล้วจะรีเซ็ตทุกๆสองวันนะครับ ไอ้ด่านพวกนี้ถามว่าดีไหมดีนะครับ เพราะว่ามันได้ทรัพยากรเยอะนะครับ ทรัพยากรที่ว่าก็คือ เวลาเราลงด่านนะครับ มันจะได้ เหรียญนี้ครับ เหรียญสี่แฉกเนี่ย เออ เหรียญ Lucky Coin เอามาใช้ทอยลูกเต๋าตรงนี้นะครับ มันดีตรงที่ว่ามันรีทุกๆสองวันนะครับเออเราก็จะได้แต้มทอยลูกเต๋ามาเรื่อยๆนะแล้วก็ด่านสุดท้ายถ้าเราไปเล่นเนี่ยเราก็ได้ของประมาณนี้นะครับรายวันอย่าลืมมาตีนะอย่าลืมมาตีต้องตีทุกวันนะครับ ว่าวันถัดไปเราจะได้รับของนะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมาก็จะเป็น puzzle puzzle อันนี้ก็เหมือนเดิมครับจิ๊กซอว์ของรางวัลในจิ๊กซอว์ก็มีประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับรอบที่แล้วกิจกรรม New World Begin เนี่ยมันเป็นกล่องตัวละคร เอส อาร์ แต่รอบนี้มันเป็นกล่อง อาวุธประจำตัวสีแดงนะครับอ่ะ ย้ำนะครับอาวุธประจำตัวสีแดงเลือกได้แค่หนึ่งชิ้นนะครับเพราะมันมีแค่ห้าสิบเศษนะ จะได้กล่องนี้นะครับคุณต้องเปิดทุกช่องนะก็คือเปิดฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้หมดแล้วตรงนี้ถึงเปิดนะครับถึงจะได้นะรอบที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นแค่สิบ เก้าวันมั้งกิจกรรมเก่ามันก็เลยละไม่ไม่เต็มช่องนะขาดไปช่องนึงแต่รอบนี้เนี่ยเซิร์ฟผมอ่ะมันได้เล่นเต็มสิบสี่วันนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ครบทุกช่อง ก็อย่าลืมทำ quest รายวันตรงนี้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่ว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามไปทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จนะครับมันจะได้เศษจิ๊กซอว์มาเปิดนะครับเนี่ยทุกวันนะควรทำให้ครบทุกวันนะครับ จะได้เศษจิ๊กซอว์มาเปิดภาพตรงนี้นะครับ จะได้ของรางวัลกันนะ โอเคถัดมาก็จะเป็นกิจกรรม Firework ถ้า หลายๆคนจำได้เนี่ยของเก่ามันจะเป็นเอ่อ Haunted House นะครับหรือว่าส่งน้องผู้ช่วยแดงกับผลไม้ออกไปหาของครับวันวันหนึ่งเราก็ส่งออกไปเลยแล้วก็กดเคลมตรงนี้เราจะได้แต้มตรงนี้มานะครับเอาไปไว้ซื้อของนะถามว่าแต้มนี้จะไปซื้อของตรงไหนครับไปซื้อตรงนี้นะครับ Sell Shop อยากได้อะไรซื้อเลยนะครับอ่า กล่องผู้ช่วยมีกล่องผลไม้แดงมีตรงนี้นะครับ สะสมมาซื้อได้นะครับซื้อได้ทั้งหมดยี่สิบชิ้นนะครับ เออยี่สิบครั้งนะส่วนใครอยากเปิดอย่างอื่นเปิดได้ครับแต่ผมแนะนำนะ ถ้า คุณอยากให้ทีมแข็งไวๆ ให้เลือกอันนี้ครับ เศษผลไม้ครับ เศษผลไม้หรือว่าเศษผู้ช่วยแดงนะครับอ่าค่อนข้างมีประโยชน์ค่อนข้างมีประโยชน์ครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อ Delicious Dumpling นะครับหรือว่าทำเกี๊ยวซ่านั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆกิจกรรม craft cake รอบที่แล้วครับไอ้พวกเกี๊ยวซ่าพวกเนี้ย มันจะมี quest ให้ทำอยู่นะครับว่า craft เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณเนี้ยมันจะมีของรางวัลอยู่ วันใกล้ๆสุดท้ายค่อยมา craft ได้ครับไม่ต้องรีบ craft นะครับไม่ต้องรีบ craft มาสุดท้ายค่อยมา craft ได้เวลาเรา craft ของออกมาเป็นของพวกนี้เนี่ย ไอ้ของพวกนี้มันมีโอกาสเปิดออกเป็นเพชรก็มีนะครับบางคน craft แล้วเปิดได้เพชรเยอะก็มีนะครับแต่แนะนำว่าวันท้ายๆครับสองวันสามวันสุดท้ายค่อยมา เอ่อแลกของมา craft นะครับเพราะมันให้ craft สูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับเดี๋ยววันท้ายๆอ่ะไอ้พวกแป้งกับไอ้ไอ้น้ำอันเนี้ยเราจะเหลือเยอะมากแล้วเราค่อยมา craft ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลอยโคมนะครับลอยโคมคราวก่อนเนี่ยมันเป็นบอลลูนใช่ไหมแต่รอบนี้เป็นลอยโคมนะครับลอยโคมนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือ ให้สุ่มแค่นี้นะครับสุ่มฟรีเออหรือว่าลอยโคมฟรีเฉพาะสีฟ้ากับสีม่วงนะครับแล้วก็สีแดงนะสีส้มไม่ต้องนะครับสีส้มไม่ต้อง มันเปลืองนะครับมันแพงแล้วมันได้ของไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับกิจกรรม ลอยโคมอันเนี้ย มีโอกาสออกกล่องเลือกตัวละครแสงมืด เอ่อ กล่องแดงที่เลือกตัวละครแสงมืดครับ ต้องดวงดีจัดๆนะถึงจะได้ ซึ่งคนที่ได้เนี่ยค่อนข้างน้อยเหมือนกัน แต่มีจริงๆนะครับ แต่มีจริงๆนะ แล้วก็ไอ้ลงรางวัลตรงนี้ครับ ไอ้แข่ง ranking เนี่ยไม่ต้องไปแข่งก็ได้ครับ มันได้ของไม่ได้ค่อยได้ดีเท่าไหร่หรอก ก็ของทั่วไปบุ๋ยๆที่เราสามารถหาได้เรื่อยๆครับ เราเราสุ่มแค่รายวันอย่างเดียวก็พอ กิจกรรมถัดมาจะเป็น Force Buy Box นะครับ อันนี้เป็นสุ่มกาชาของในนี้นะ ซึ่งใช้เงินจริงในการสุ่มนะครับ สายฟรีมองข้ามไปเลย ต่อให้เป็นสายเติมสุ่มก็ไม่คุ้มนะ ผมมองว่ากินเงินเยอะไปหน่อยครับ ก็มองข้ามไปเลยแล้วกัน เอ่อ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ครับ เล่นง่ายๆเหมือนกิจกรรมรอบก่อนเลยครับ ไม่มีอะไรพิสดารมาก ก็รีวิวไปหมดแล้วนะกิจกรรมตรงนี้ ถือซะว่าเป็นกิจกรรมธีม เอ่อ ตรุษจีนนะครับที่เพิ่มเข้ามาพอดี เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นสีแดงหมดเลยใช่ไหมครับ ก็เป็นธีมตรุษจีนเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานถ้าเซิร์ฟไม่ห่างจากผมมากเนี่ย ก็น่าจะได้เล่นอยู่นะครับ แต่ว่าจำนวนวันเนี่ยจะได้เล่นเต็มไหม เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม Snowy Return กับตู้คาตาคุรินะ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กิจกรรมยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับ เวลากิจกรรมมันเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าโอเคกิจกรรมนี้มันเล่นยังไงบ้าง เราควรแลกอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลเพื่อให้มือใหม่ที่ได้แวะมาเล่นเกมนี้เนี่ย จะได้มีข้อมูลไว้รองรับการเข้ามาของตู้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้ายังไงใครชอบหรือว่าดูแล้วคลิปมีสาระก็ฝากกดไลค์คนละทีแล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้เปิดการมองเห็นจะได้เพื่อนเล่นเกมเยอะขึ้นนะครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเออรายละเอียดยิบย่อยอย่างอื่นมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้ก่อน เออเดี๋ยวว่ากันอีกทีเรื่องซีลกับรูนนะ ผมยังไม่ได้ test แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมครับผม ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้กันนะ ขอบคุณมากๆครับผม ไปละ
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while